ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะถ้าท่านใดนะคะไม่ต้องการฟังช่วงต้นคลิป สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะตรงนี้หรือว่ากดตรงใต้ description กดตรง time stamp ที่เริ่มการทำนายได้เลยนะคะโอเคค่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษ special คลิปมากๆนะคะภายใต้หัวข้อเดียวกันชื่อว่าสัญญาณข่าวดีหรือสัญญาณดีมาแล้วนะคะอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหลังปีใหม่ไทยหรือหลังสงกรานต์ days นั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็อวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะในทุกๆด้านแล้วก็ขอทุกท่านมีสุขภาพกายและใจแข็งแรงนะคะปลอดภัยทั้งโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆนะคะขอเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทุกท่านมากๆเลยนะคะอ่ะก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะมันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณคือกิ่งฟ้าปรับการพูดของตัวเองไม่ได้นะคะอันนี้คือตัวตนของกิ่งฟ้าแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้าที่พูดมาแบบนี้นะคะอ่าฉะนั้นถ้าอยากปรับก็คือกดตรงฟันเฟืองให้กดคำว่า playback speed นะคะหรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้ามันก็จะสามารถปรับได้คุณให้ช้าลงเร็วขึ้นได้หมดเลยแต่ถ้าท่านใดโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ดูต่อเนื่องได้เลยนะคะการทำนายดวงในคลิปนี้เป็นการทำนายเรียกว่า general reading ทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นขอทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะก็ขอทุกท่านดูแล้วเป็นกำลังใจที่ดีเนาะและอะไรที่ไพ่ต้องการที่จะเตือนกิ่งฟ้าก็จะบอกตามนั้นนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีเมษเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหลังปีใหม่หรือหลังสงกรานต์ไทยนี่แหละค่ะอ่ะ เรามาดูเป็นแนวทางจากไพ่พิฆเนศไพ่ทาโรต์นะคะคือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกัน determination openness wholeness อู้พระคเนศขึ้นมาพระแม่ราธาท้าววิรุฬหกค่ะ โอเค King of Wands The Chariot Ten of Wands Temperance Ace of Swords Page of Cups Queen of Swords โอเค อ่ะ พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร อ่ะ อันดับแรกราศีเมษกิ่งฟ้าขอเป็นคำเตือนก่อนละกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะ มันไม่เชิงคำเตือนหรอก แต่มันเป็นคำให้กำลังใจนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องปกติค่ะ คนเราต้องทำงานหนัก หรือว่าอาจจะเรียนหนัก หรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าตั้งใจหาเงินอย่างหนักมากในช่วงนี้นะคะไม่มีใครทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยค่ะ ไม่มีใครเรียนหรือว่าหาเงินแล้วมันไม่เหนื่อย เป็นเรื่องปกติมากๆนะคะให้มองเป็นเรื่องปกติค่ะ กิ่งฟ้าก็เหนื่อยค่ะ ทำมาหากินก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ <laughs> ฉะนั้นความเหนื่อยเนี่ยมันทำให้เราอาจจะสร้างอนาคตได้ แล้วก็ทำให้เราเองเหมือนเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง ฉะนั้นมองในแง่ที่ดีมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆค่ะ ไม่ได้มองโลกสวยนะ อันนี้คือความเป็นจริงนะคะ แต่ไพ่มันขึ้นว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกกดดัน หรือว่าอาจจะต้องทำงานเยอะทำงานหนักในช่วงนี้ หรือว่าระวังในเรื่องการใช้อารมณ์เรื่องความคิด เพราะอารมณ์ของคุณมันจะค่อนข้างขึ้นลงหรือสวิงนะคะ ฉะนั้นระวังบางทีมันอาจจะลดเสน่ห์ที่คุณมีเอาตรงนะกองเนี้ยหรือราศีเมษเนี่ยจะมีเสน่ห์มากๆในตัวของคุณเอง แต่เมื่อไหร่ที่เราใช้อารมณ์ใช้ความคิด ที่มันเป็นเหมือนกับว่าอคติหรือว่าใช้ด้านเหมือนใช้อารมณ์ในด้านลบมากๆค่ะมันทำให้เสน่ห์ที่คุณมีมันลดน้อยถอยลงนะคะฉะนั้นเรามาระวังนิดนึงด้วยละกันนะแต่ถ้าสุดท้ายแล้วอะค่ะจะดีไม่ดีมันก็อยู่ที่ตัวคุณกำหนดนะคะกิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนเฉยๆแต่ถ้ามองในแง่ที่ดีนะคะช่วงนี้บางคนอาจจะบอกว่ากดดันเพราะว่าอยากทำให้ออกมาดีที่สุดหรือว่าคุณเองอาจจะบางคนเป็น perfectionist เนอะอาจจะต้องเป๊ะต้องปังอะไรเงี้ยไม่เป๊ะไม่ได้อะไรเงี้ยแต่กิ่งฟ้าก็พูดเสมอกิ่งฟ้าก็เข้าใจคนที่ perfectionist เพราะกิ่งฟ้าก็เป็นแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะมันได้เรียนรู้ในวันหนึ่งว่าการที่เป๊ะเกินไปอ่ะมันมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่แย่แต่มันจะทำให้เราเครียดแล้วบางทีเราอาจจะไม่มีความสุขโดยที่มันไม่รู้ตัวฉะนั้นบางทีหย่อนลงมาบ้างก็ดีตึงเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีฉะนั้นทุกอย่างมันต้องอยู่บนความพอดีนิดนึงด้วยละกันนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้เหมือนคุณตั้งใจขมักเขม้นหรือว่ามีความเพียรพยายามอะไรบางอย่างที่ทำให้สำเร็จหรือบรรลุผลไม่ต้องห่วงค่ะไพ่ขึ้นสำเร็จผลและบรรลุผลแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมากๆที่จะตามเข้ามานะคะแต่มันอาจจะต้องเหนื่อยอาจจะต้องใช้ความเพียรพยายามอาจจะต้องใช้แรงฮึดสู้แบบบางคนบอกหลายเฮือกแล้วค่ะจะเป็นเฮือกสุดท้ายแล้วเหนื่อยเหลือเกินอ่ะมองซะว่าคือกิ่งฟ้ามองว่าหลายๆคนน่ะมันเจอความเหนื่อยไม่เหมือนกันแต่กิ่งฟ้าก็เชื่อเสมอว่าคนที่เขาเหนื่อยกว่าเราลำบากกว่าเรามีเยอะฉะนั้นทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะคะกิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจดีๆผ่านคลิป YouTube ตัวนี้นะกอดบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะจ๊ะอืมแล้วก็อาจจะบอกว่าช่วงนี้ในเรื่องของคำพูดคำเจรจาวาจาวาทศิลป์ของคุณโดดเด่นใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการเจรจาการพูดการคุยต่างๆหรือสื่อออนไลน์ต่างๆช่วงนี้ดี พลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลงการเดินไปข้างหน้าการไม่อยู่ติดกับที่นะคะแต่มันอาจจะมีบางเรื่องที่เราจะต้องจัดการปัญหาหรือแก้ไขหรือว่าต้องฝ่าฟันบางเรื่องแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไอ้ปัญหาต่างๆอะค่ะถ้าเราจัดการด้วยสติและปัญญายังไงก็จัดการได้อยู่หมัดนะคะเรามาระวังเรื่องเอ่อนิดนึงนะคะอันนี้คือสำหรับบางท่านที่อาจจะต้องทำงานกับคนที่อาจจะเป็นมีลูกน้องเยอะหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าเรา หรือบางคนอาจจะเป็นเด็กฝึกงานก็ได้เป็นได้หมดเลยที่แบบเราต้องทำงานร่วมด้วยที่อาจจะอายุงานน้อยกว่าเราหรือเข้ามาทีหลังเราหรืออยู่ภายใต้โอวาทของเราเหมือนเขาเป็นลูกน้องเราอะค่ะเป็นต้นหรือว่า เป็นคนที่อาจเป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะอายุมากกว่าเรานะแต่คือว่าเขาเป็นลูกน้องเราเราอยู่ดีอะค่ะช่วงนี้ระวัดระวังนิดนึงด้วยละกันคือใช้คำพูดอย่างมีสติละกันเพราะว่าบางทีต้องระวังการเกิดปัญหากับคนที่อายุงานน้อยกว่าเราหรือตำแหน่งที่แบบอยู่รองเราอะค่ะที่เราต้องควบคุมเขาต้องระวังนิดนึงนะคะหรือว่าต้องระวังในเรื่องของคำว่า บุตรลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าการใช้ปากเสียงอะไรเงี้ยต้องระวังนิดนึงอันนี้ถือว่าเราเตือนกันล่วงหน้าถ้าจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นมันอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเองมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเสมอไปนะคะเพราะนี้ทำนายภาพรวมอยู่ดีถัดไปกิ่งฟ้าจะบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีการริเริ่มการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆพระพระพิฆเนศขึ้นมาเป็น ใบใบนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าสำรับนี้จะมีใบเดียวที่เป็นพระคเนศขึ้นมาหรือพระพิฆเนศขึ้นมาคือการริเริ่มเหมือนการตัดริบบิ้นการเริ่มต้นใหม่ๆการ ทำอะไรใหม่ๆการก้าวกระโดดไปข้างหน้านะคะแล้วไพ่ขึ้นการขับเคลื่อนไปข้างหน้าแต่ชีวิตของคุณกำลังจะมั่นคงแต่ทุกอย่างอะค่ะช่วงนี้คุณอะบางคนอาจจะบอกว่าเหนื่อยโอ้บางคนค่ะอาจารย์คะหนูเหนื่อยเจียนตายเลยค่ะแต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จค่ะบุกลุยแล้วเราได้รับชัยชนะความสำเร็จเกิดจากตัวคุณจากการลงมือทำจากการบุกแบบประหนึ่งบุกเดี่ยวเลยถามว่ามีคน back up ไหมมันก็มีแต่สุดท้ายแล้วเราต้องจัดการเหมือนประหนึ่งเราเป็นอาเจ้หรือว่าเป็นอาเฮียที่ต้องจัดการทุกอย่างถึงแม้ว่าเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจแต่เราเหมือนอาจจะต้องเข้าไปดูแลกิจการอยู่บ้างทิ้งไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการเรียนการสอบดีมากๆการเรียนการศึกษาโดดเด่นมากๆด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าบางคนบอกว่าอาจจะเรียนเพื่อเสริมต่อยอดในเรื่องการทำงานทำธุรกิจดีค่ะหรือว่าอาจจะเรียนต่อปริญญาต่างๆหรือว่าสอบเข้าที่ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะได้หมดเลยช่วงนี้จะค่อนข้างเรียนดีหรือว่าบางคนคิดจะไปต่างประเทศหรือเรียนภาษาเพิ่มดีทั้งหมดค่ะแนะนำเลยแต่แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้หมั่นนั่งสมาธิอย่างน้อยนะคะในไพ่ขึ้นว่าสามนาทีนะคะจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก เก้าถึงสามสิบ จบได้นั่งสมาธิวันละสามนาทีสำหรับชาวราศีเมษใครทำคนนั้นได้แล้วก็หลังจากนั้นแผ่เมตตากรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดีต่อตัวคุณมากๆเลยนะคะบางท่านอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมายหรือมีแพลนที่จะแต่งงานมั่นหมายสูงมากๆเพราะไพ่มันขึ้นว่าการลั่นระฆังลั่นวิวาหรือสมหวังในเรื่องความรักหรือเจอความรักที่เหมาะสมเข้ามาในช่วงนี้นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเรายังไม่ได้สนเรื่องความรักรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าไพ่ก็คือสื่อถึงว่า ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์เป็นที่รักมากๆแต่อย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตไม่นั้นเสน่ห์เราก็จะลดน้อยถอยลงได้นะคะแต่ถ้าบางคนอาจจะมีแพลนที่จะแต่งงานมั่นหมายราบรื่นแน่นอนดีแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงตรงจุดนี้เลยนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวโคกับพวกการ เเหมือนถ้าสมมติว่าคุณต้องการที่จะเรียนรู้หรือว่าเข้าใจกับบางสิ่งบางอย่างหรือว่าต้องการรู้ความจริงมันเหมือนกับว่าเราต้องเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะเข้าไปดูงานเองหรือว่าต้องเข้าไปจัดการเข้าไปเรียนรู้เองพลังงานเลยขึ้นคำว่าเหมือนเราเอาตัวตัวเองเข้าไปอยู่ตรงจุดนั้นนะคะถึงจะเข้าใจสิ่งต่างๆนะคะหรือช่วงนี้คุณจะเข้าใจสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นจากการที่เราสัมผัสต่างๆที่แบบประสบการณ์เหตุการณ์ต่างๆนะคะและไพ่ก็โดดเด่นนะคะในเรื่องพวกอสังหาริมทรัพย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะศัตรูแพ้พ่ายค่ะคนที่คิดไม่ดีหรือว่าอาจจะแบบทำอะไรที่แบบไม่ไม่โอเคกับตัวเราเป็นศัตรูเราหรือว่าคิดไม่ดีกับเรานะคะหรือพยายามสกัดดาวรุ่งเราทำอะไรเราไม่สำเร็จถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครถ้าคุณทำยังไงได้แบบนั้นแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้กระทำอะไรผิดเลยแบบบริสุทธิ์จริงๆเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอย่างเงี้ยกิ่งฟ้าเชื่อหนึ่งอย่างว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มันไม่ดีจะเหมือนเคลียร์คนออกไปโดยแบบโดยโดยปริยายค่ะเหมือนศัตรูแพ้พ่าย คนที่คิดไม่ดีทำอะไรเราไม่สำเร็จใครทำยังไงก็ได้แบบนั้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะกิ่งฟ้าบอกเสมอว่ากรรมเป็นส่วนแบบเป็นเป็นของของบุคคลนะคะมันมันใครทำกรรมดีกรรมชั่วมันก็เป็นเป็นเป็นส่วนของเขาอะค่ะอ่าส่วนของเราก็เช่นเดียวกันเราทำกรรมดีกรรมชั่วให้มองที่ตัวเราเป็นที่สุดดีกว่านะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะค้นพบพรสวรรค์หรือคุณอาจจะมีพรสวรรค์ทำให้แบบประหนึ่งเตะตากรรมการหรือมีศักยภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นหรือว่าช่วงนี้ได้รับการชื่นชมการชื่นชอบมากๆและช่วงนี้นะคะอันนี้เป็นคำเตือนอย่าไปทักอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรที่เรารู้แบบว่ามันคือคนไทยก็จะมีความเชื่อตรงนี้นะคะแต่บางคนอาจจะไม่เชื่อกิ่งฟ้าเข้าใจนะแต่กิ่งฟ้ามาทำตรงจุดนี้เนี่ยดูดวงเนี่ยเนาะกิ่งฟ้าก็จะค่อนข้างเชื่อในระดับหนึ่งละกันนะคะแล้วก็อาจจะเผชิญหน้ากับตัวเองอันนี้ขอโทษที่ต้องพูดของเรื่องของตัวเองนะแต่กิ่งฟ้าแค่พูดเฉยๆว่าบางสิ่งบางอย่างบางทีเราขอโทษนะคะปากไม่ดีปากพล่อยพูดออกไปบางทีมันอาจจะเป็นจริงหรือว่าสิ่งบางอย่างที่อาจจะเราเราไม่ได้รู้เราไปทักอะสุ่มสี่สุ่มห้ามันบางทีมันเข้าหาตัวเราเองได้ฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากจะบอกว่า อย่าใช้คำพูดไปในทางที่ผิดอย่าใช้คำพูดเหมือนแบบ ไปในทางที่มันจะเกิดปัญหาตามมานะคะแล้วก็อย่ารับของสุ่มสี่สุ่มห้ามาแล้วก็อย่าทักอยู่ดีทักอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าขึ้นมานะคะระวังในเรื่องวาจากกิ่งฟ้าถึงบอกแต่ต้นว่าวาจาของคุณมีเสน่ห์แต่ถ้าคุณพูดผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยอันตรายนะคะเหมือนวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดยังไงเป็นอย่างนั้นนะคะฉะนั้นจงระวังในวาจาอย่าไปสาปแช่งใครอย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนจากวาจาหรือคำพูดของเรานั่นเองนะคะเพราะไพ่เขาก็ขึ้นเตือนว่าคนน่ากลัวกว่าผีหมายถึงว่าอะไรแปลว่าระวังระวังเรื่องการหลอกลวงการโดนหักหลังอย่าไปเชื่อคนง่ายจริงๆอ่ะถ้าสมมติอ่ะมันจะมีคำเตือนจริงๆในพลังงานไพ่ต้องเข้าใจกิ่งฟ้านิดนึงเพราะนี่ทำนายภาพรวมเนาะไพ่เขาจะขึ้นเตือนอย่างที่กิ่งฟ้าบอกว่าเตือนเรื่องอารมณ์ก็จริงแต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องอารมณ์ต้องเรามาระวังว่าการหลอกลวงการหักหลังหรือว่า การที่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นบางทีความปิดบังซ่อนเร้นมันอาจจะเปิดเผยออกมาถ้าเราไม่มีความลับไม่ต้องห่วงแต่ถ้าแบบว่าคนรอบข้างมันมีความลับที่เราควรจะรู้แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรปิดบังอ่ะมันก็จะเปิดเผยออกมาเป็นหนึ่งเราเห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้นแล้วก็อย่าไว้ใจคนอย่าหูเบาทุกอย่างต้องรอบคอบอ่ะเอกสารสัญญาอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์อย่าไปให้ใครเขาเอาเปรียบเราได้นะคะบางทีเราจะบอกว่าเราจะช่วยเหลือคนนั้นช่วยเหลือโดยที่เราไม่เดือดร้อนเป็นพอนะคะต้องดู เขาเรียกว่าดูศักยภาพของเราด้วยว่าเราได้มากน้อยแค่ไหนนะคะใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับชาวราศีเมษไพ่ขึ้นว่าจริงๆแล้วบริวารหรือคนรอบข้างของคุณที่ดีๆก็มีเยอะเนี่ยพอไพ่ที่ขึ้นบริวารที่ดีบางคนอาจจะมีการรับสรรพเสียงรับสัตว์รับสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็เป็นได้เหมือนแบบม้าแมวหรือว่าสรรพสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักอย่างเช่นของกิ่งฟ้าก็เป็น dormouse กระรอกจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยมาก็ได้มาฮิวใจตัวเราก็ได้แต่ไพ่ขึ้นว่าบริวารช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่าส่วนดีอ่ะคนดีๆเยอะมากๆที่เข้าใจเราเยอะมากๆคอยสนับสนุนคอยเมตตาคอยผลักดันเรานะคะบริวารสามารถเป็นเอ่อเป็นครอบครัวได้คนรักได้เพื่อนฝูงได้สามารถเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องหรือ co-worker คือเพื่อนร่วมงานก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่โดยภาพรวมคือเปอร์เซ็นต์อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือบริวารของคุณค่อนข้างดีมากๆแต่อีกส่วนอย่างที่กิ่งฟ้าบอกศัตรูแพ้พ่ายคนที่คิดไม่ดีกับเราก็จะหลุดพ้นออกจากเราไปด้วยเช่นเดียวเดียวกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็ขอให้ระมัดระวังจงใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ